ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนนางลิ้นจี่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ร้านข้าวต้มกุ๊ยที่เขาบอกว่าเป็นร้านที่สวยแล้วก็บรรยากาศดีที่สุดร้านหนึ่งเลย แต่ว่าเวลาที่เราพูดถึงคำว่าข้าวต้มกุ๊ยเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันก็ดูเป็นเมนูธรรมดาเนาะที่อยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ก็ทำให้กิน หรือบางทีเนี่ยเดินไปปากซอยเนี่ยเจอร้านประจำแล้วนะทำไมเจ้าของร้านถึงรู้สึกว่าจะต้องเปิดแบรนด์ข้าวต้มกุ๊ยขึ้นมา แล้วทำไมถึงเชื่อว่าคนทั่วไปเนี่ยเลือกที่จะต้องมาที่ร้านนี้โรงสีโภชนา สวัสดีค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่ปลาแล้วนะคะ นี่มาถึงที่ขนาดนี้อย่างแรกเลยค่ะพี่ปลาแต่ว่าคนน่าจะอยากรู้คือคอนเซปต์ของการเป็นโรงสีโภชนาเนี่ยจริงๆแล้วคอนเซปต์มันคือยังไงบ้างคะ
เริ่มแรกเลยคือพี่เคยเปิดร้านโรงสีริมน้ำอยู่ที่ลงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเมื่อหลายปีก่อนนะหกปีที่แล้วมั้งร้านนั้นปิดแล้วก็ย้ายมาแล้วพอเหมือนกับรู้สึกว่าโรงสีมันดังอยู่ช่วงนั้นมากแล้วก็เลยเสียดายแบรนด์แล้วพอย้ายเข้ามาที่หลังสวนอ่ะอยากทำคอนเซ็ปต์ใหม่ให้มันมีความแบบแตกต่างจากกับข้าวกับปลาไปเลยแล้วก็รู้สึกว่าเส้นหลังสวนเนี่ยมันมี
อืม อืม
ประวัติคนชอบไปทานข้าวต้มกุ๊ยในซอยนั้นเมื่อสมัยน้องยังเป็นเด็กๆอยู่ <laughs> นะคะก็จะมีตำนานอยู่แถวๆนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออเราน่าจะทำคอนเซปต์ข้าวต้มกุ๊ยเพราะจริงๆแล้วคอนเซปต์ข้าวต้มกุ๊ยสำหรับพี่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่พี่ชอบทานอ่ะ
พอเราเดินผ่านซุ้มประตูมาผ่านมาปุ๊บมาเจอโซนสวนแบบเนี้ยเปลี่ยน mood ไปเลยอ่ะได้ยินเสียงน้ำเสียงเพลงที่เปิดก็คือสร้างบรรยากาศเป็นเพลงเบาๆสบายๆถ้าทั้งวันเราทำงานหนักๆมานะแต่ว่าพอมาเจอ mood แบบเนี้ยมันเปลี่ยนเลยอ่ะมันรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็พร้อมรับประทานอาหารที่อร่อยๆแล้วเดี๋ยวไปดูข้างในกัน พอเดินเข้ามาค่ะผ่านประตูแต่รู้สึกว่ามูดมันสนุกขึ้นความตั้งใจของพี่ปลาคือเป็นแบบนั้นไหมคะระหว่างบรรยากาศข้างนอกกับบรรยากาศพอเราเดินเข้ามาในร้าน
ยังอยากที่จะให้มันสนุกขึ้นเนื่องจากแบบเห็นครัวในการทำงานเราอยากทำให้โรงสีเป็นคอนเซปต์ที่แบบยังดึงความเป็น
อืม
street แบบเหมือนเยาวราชเก็บไว้
คือเราไม่ได้อยากจะให้มันเป็นภัตตาคารขนาดนั้น
ใช่อยากให้แบบเห็นไปเลย show kitchen
ค่ะ
อยากเห็นแบบแขวนเป็ด ย่างกุ้งย่างปูอะไรอย่างเงี้ย
ยังมีแบบเขย่ากระทะอยู่
ใช่ใช่รู้สึกว่ามันก็เป็นเสน่ห์ดีลูกค้าจะรู้สึกให้ทันทีว่าอุ่นใจว่าเห็นว่าเขาทำอะไรอยู่คุณภาพของเราความสะอาดของครัวเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยความเป็นโรงสีหรือความเป็นพี่ความเป็น iberry Group อ่ะก็คือเราจะใส่
อืม
detail เข้าไปในงานตกแต่งทั้งแบบ prop ต่างๆทั้งชั้นคือมันจะเป็นคอนเซปต์เหมือนไทยจีนแนวแต้จิ๋วเติมความเป็นจีนเข้าไป
อืม
detail ต่างๆเช่นแบบบัว
อืม
ตามประตูหน้าต่างภาพ paint ต่างๆหรือว่า งานออกแบบตามเคาน์เตอร์บาร์อะไรอย่างเงี้ยตั้งใจจะใส่ความเป็นไทย
อืม
Chinese เข้าไปทำให้มัน complete อ่ะคือเราทำคอนเซปต์อะไรอ่ะพี่จะเป็นคนแบบจริงจังมาก
อืม นี่คือโซนครัวที่พี่ปาบอกเลยนะคะว่าเหมือนยกเขาเรียกครัวของร้านข้าวต้มกุ๊ยที่เราเคยชินภาพนะว่าเดินเข้าไปในร้านเนี่ยจะต้องเจอโซนครัวมีแบบอุ้ยพ่อครัวกำลังผัดอยู่นี่ ยกมาตรงนี้เลยแต่ข้อดีก็คือมีกระจกกั้นคือตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะได้เห็นบรรยากาศของความเป็นจีนความประยุกต์แต้จิ๋วอย่างที่พี่พี่ปลาบอกใช่ไหมคะหรืออย่างโซนตู้แบบนี้การตกแต่งต่างๆที่พี่ปลาบอกไว้เนาะว่าพยายามใส่รายละเอียดความเป็นจีนแต้จิ๋วเนี่ยเข้าไปในทุกๆมุมเลยอีกอย่างหนึ่งที่พี่ปลาให้ความสำคัญมากๆตอนที่เราคุยกันใช่ไหมคะก็คือเรื่องของเมนูคือเห็นรูปแล้วแบบต้องสั่งปะคือมันเห็นหมดเลยว่าเฮ้ยมันน่ากินแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากเปิดไปเรื่อยๆความเป็นพี่ปลาก็คืออาหารที่มาเสิร์ฟอะต้องได้รูปร่างแบบคือเห็นแล้วต้องเหมือนกับในเมนูที่เขาเห็นอะ เมนูไหนคือเมนูโปรดพี่ปลาคะมีไหมคะเอาอีกก่อน <laughs> ไม่ใช่อะไรคือมีไหมคะอยู่ในนี้
ใช่นี่ก็คือก็พี่ก็สั่งบ่อยมาก อันนี้ก็จะเป็น หมูสับต้มบ๊วยนะคะอันนี้เป็นเป็ดพะโล้
บัว ค่ะ
ก็ชอบทานมาก อันนี้เป็นผัดผักบุ้งเอ่อหนวดมังกร
ผัดหนวดมังกรใช่ไหมคะแล้วก็ยำกุนเชียง
ยำกุนเชียงนี่คือของโปรดสั่งบ่อยมาก
เวลาที่เราไปร้านข้าวต้มเนี่ยผัดผักบุ้งเนี่ยเป็นเมนูที่จ๋าชอบสั่งแต่คราวนี้ความแตกต่างกันระหว่างแต่ละร้านแต่ละครั้งที่จ๋าไป คือมันมันจะมีหลายรอบมากที่มันไม่เหมือนเดิม ก่อนทานเนี่ยจะมีคำถามเรื่องพี่ปลาคือทำยังไงให้แต่ละครั้งแต่ละโต๊ะแต่ละสาขาเพราะเรามีสองสาขาใช่ไหมคะ ผัดผักบุ้งหรือผัดหนวดมังกรเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบเนี้ยความสุกแบบนี้สีสันแบบนี้
iberry Group นี่คือเราสร้างทีมอะ
อืม
สร้างทีมโดยเฉพาะทีม ในครัว เราจะมีโครงสร้างของการเรียกว่า training ผ่านกระบวนการ training ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอะทุกเมนูทุกอย่างที่เห็นมา มันต้องมีการผ่านการ train แล้ว หัวหน้าเชฟใหญ่มีทีมที่เป็น Food Operation ทีมนี้เขาก็ต้องมีมาตรฐานว่าเขาจะต้องทำยังไงให้รสชาติมันเหมือนกัน ชั่งตวงวัดทุกอย่างทั้งผักบุ้งเองซอสเองอะไรต่างๆ เราก็ต้องมีการทำสูตรไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องส่งทีมนี้ไป train ตามสาขาเพื่อที่จะทำให้อาหาร
อืม ทุกอย่างมันเหมือนกันคงคุณภาพไว้
มันเหมือนกัน ครัวนี่ไม่ใช่ว่าจะมาใครมาทำได้นะ ก็ต้องมีการสอบ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
สอบแล้ว train นี่คือระยะเวลา train นานไหมคะพี่ปลา
ก็แล้วแต่
แล้วแต่ว่าตำแหน่งไหนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ต่อให้เก่งแค่ไหนเข้ามาอยู่ในองค์กรเราก็ต้องทำให้เหมือนกัน
อืม
เราไม่เชื่อเรื่องรสมือที่เท่ากัน เราเชื่อเรื่องของการชั่งตวงวัดมากกว่า แล้วก็ความเข้าใจในการประกอบอาหารค่ะใส่อะไรก่อนหลัง ความเคารพสูตรเนี่ยว่ามันจะต้องทำแบบนี้นะ
อืม
มันถึงจะออกมาได้รสชาติเหมือนกัน คือทุกอย่างมันละเอียดอ่อนทำร้านอาหารมันแบบสามารถพลาดได้ทุกขั้นตอน เพราะฉะนั้นน่ะมันต้องมีความใส่ใจแล้วก็หมั่นเพียรในการตรวจสอบเช็คต่างๆ จริงๆถ้าลูกค้า ไม่เข้าร้านเราอ่ะมันเป็นเพราะว่าอาหารเราดีแล้วหรือยังการบริการของเราดีแล้วหรือยังทีมเราเข้าใจสิ่งนี้แล้วหรือยังเห็นว่าเราแบบว่าขายไม่ดีอ่ะบางทีมันมันอาจจะไม่ได้เป็นจากปัจจัยอื่นสักขนาดนั้นพี่คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณจะตรวจสอบระบบทีมแล้วก็คุณภาพอาหารแล้วก็ไปดูว่าแบบอะไรที่มันทำให้เราไม่มีกำไรพี่คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งนั้นมันต้องเช็คตัวเองก่อนอ่ะก่อนที่จะไปแบบคิดว่าอ๋อเพราะว่าฉันเปิดมาแบบ
อืม
location ไม่ดีนู่นนั่นนี่จริงๆแล้วธุรกิจอาหารนะถ้าถามพี่อะ location เนี่ยเป็นรองมากกว่าอาหารที่อร่อยต่อให้คุณแบบอยู่ในหลืบซอกบางทีมันขายได้เพราะว่าหนึ่งเขาอาหารอร่อยจริงเด็ดจริงไกลจริงคนก็ไปแล้วก็เรื่องของรูปแบบอาหารหรือประเภทอาหารที่เราเลือกอะมันตรงกับ target เราหรือเปล่าอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
แล้วพอเป็น stand alone แบบนี้จริงๆแล้วลูกค้าเป็นกลุ่มเดียวกับสาขาหนึ่งหรือว่าการที่แบรนด์ของเราอยู่ในห้างไหมคะพี่ปลา
พี่ว่าก็แตกต่างกันประมาณหนึ่งเพราะว่ามันก็จะไม่ได้อาศัย
อืม
foot traffic ของห้างมันจะเป็น destination มากขึ้นหมายถึงว่า
ตั้งใจจะมา
ลูกค้าจะต้องนึกถึงเราถึงจะมาที่นี่มันจะไม่ได้เป็นแบบเดินเดินช้อปปิ้งอยู่แล้วก็เอ้ยโรงสีมาอยู่ตรงนี้เดินเข้าไปดีกว่ามันจะคนละแบบกันการเป็น stand alone มันก็จะต้องทำตัวเองให้เป็น destination ให้ได้ทำยังไงก็ได้ให้แบบรู้สึกว่าฉันต้องขับรถมาที่นางลิ้นจี่อ่ะ
อืม
ฉันจะต้องแบบมาหาที่จอดรถแถวนี้อะไรอย่างนี้
ด้วยความเป็นอาหารเนาะแต่ว่า ลูกค้าเห็นภาพเอยเห็นคนรีวิวเอยอาจจะมาด้วยความคาดหวังมาแล้วต้องรสชาติเป็นแบบนี้แน่เลยมีบ้างไหมคะที่แต่ว่าน่าจะพอมีเนาะพี่ปลาที่มาถึงแล้วเขาอาจจะไม่ได้ตรงกับความหวังที่เขาตั้งไว้อะไรเงี้ยอาจจะเกิดคอมเมนต์เกิดการวิจารณ์พี่ปลาแบบว่ารับมือกับการเจอคอมเมนต์แบบนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ทำร้านอาหารมันมีคอมเมนต์เป็นเรื่องปกติแต่ถามว่า
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าก็ happy สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องรับฟังไม่ใช่ว่าเราจะคิดว่าเราแบบเจ๋งมาตลอดเวลาเราก็ต้องมานั่งฟังว่าอะไรที่ลูกค้าคอมเมนต์เราก็พร้อมที่จะปรับปรุงบางครั้งเราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้เป็นโรงงานเครื่องจักรนะเราใช้คนในการทำอาหารนะมันอาจจะมีบ้างที่แบบบวกลบนิดนึงเพราะฉะนั้นก็ไปเน้นในเรื่องของการ training รักษามาตรฐานอาหาร training สูตรอาหารต่างๆเพื่อให้มาตรฐานอาหารของเรายังอยู่ในระดับที่แบบลูกค้าส่วนมากชอบแล้วก็มีความสุขที่มาทานทุกครั้ง
อย่างหนึ่งที่คนทำธุรกิจคิดก็คือกำไรเรื่องหลังบ้านเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันว่าจะเป็นต้นทุนกำไรราคาขาย พอเราทำแบรนด์แบบนี้พี่ปาคือเราใช้เกณฑ์อะไรในการตั้งว่าเอ้ยของอันเนี้ยเมนูเนี้ยมันต้องราคาแบบนี้สิมันถึงจะเหมาะกับคุณภาพหรืออะไรเงี้ยคือเรามีเกณฑ์ยังไงบ้างไหมคะ
แบรนด์นี้อยากจะให้เป็น per head เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคำนวณกลับมาแล้วก็ต้องลองสั่งดูว่าหนึ่งมื้อหนึ่งคนทานแล้วอิ่มแล้วเนี่ยเสียเงินประมาณเท่าไหร่บาท
ก็คือต้องคิดหมดไม่ใช่แค่ว่าเอาแค่ตัวฉันอยากตั้งเท่านี้แหละ
ใช่พี่ว่ามันต้องคิด
อืม
ละเอียดและอีกอย่างหนึ่งมันต้องทำเรียกว่า feasibility ก่อนที่เราจะเปิดร้านนะก็คือการทดลองว่าเราอะเปิดร้านมาในราคาค่าเช่าเท่านี้ตกแต่งร้านไปสมมติยี่สิบล้านจ้างพนักงานเท่านี้คนค่าน้ำค่าไฟเท่านี้บาทแล้วเราขายอาหารในจำนวน seating ที่เรามีเนี่ยเราขายดีน้อยที่สุดเราขายได้เท่าไหร่เราจะคืนทุนนานกี่ปีดีมากขึ้นมาอีกหน่อย คืนทุนเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงราคาต้องตั้งเท่าไหร่หรือว่าดีสุดๆของเราเนี่ยเราจะคืนทุนกี่ปีอะไรเงี้ยคือพี่คิดว่าการทำ feasibility เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมันเป็นการ test test ว่าถ้าเราจะเจ๊งอ่ะยอดขายเท่าไหร่เราถึงจะเจ๊งเท่าไหร่เราถึงจะคืนทุนเร็วสิ่งนี้ร้านอาหารทุกร้านก่อนที่จะทำอะไรก็ตามควรจะต้องทำมันไม่ได้หมายความว่าทุกเฟสมันจะแม่นยำถ้าเราไปทำว่าโอ้ยฉันต้องขายดีวันละห้าแสนสมมตินะฉันจะต้องขายเท่านี้เดือนละยี่สิบล้านแต่ปรากฏออกมามันไม่เป็นดั่งฝันแล้วมันจะตกสวรรค์
อืม
เราต้องเทสว่าถ้าเราฉันเจอแบบ โจทย์ที่ยากอ่ะแล้วฉันยัง survive ได้ไหมอย่างนี้มากกว่าแล้วพออะไรที่มันดีเกิน feas ปุ๊บเนี่ยคือก็นอนยิ้มอยู่ที่บ้านแล้วมันไม่ต้องแบบ test ใหม่นึกออกใช่ไหมคะอันเนี้ยสิ่งที่สำคัญไม่ว่าจะทำร้านแบรนด์ใดๆก็ตามพี่ต้องทำ feas เสมอ
ถ้าคุณจะทำธุรกิจร้านอาหารหรือใครก็ตามที่แวะมาเจอคลิปของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าคุณอยากทำนะมันมีเรื่องอะไรที่ในมุมของผู้ประกอบการที่สร้างแบรนด์แล้วมันแบบไปได้ขนาดเนี้ยเขาอยากฝากไว้อย่างเงี้ยแต่ว่า
คือพี่ว่ามันมันมันต้องคิดให้จบอะหมายถึงว่า ราคาที่เราตั้งกับสิ่งที่เราลงทุนอะมันจะต้องไปด้วยกันอะแต่ถ้าสมมติว่าเราลงทุนเยอะแล้วเราพยายามจะขายถูกๆอะมันก็อาจจะไม่ผ่านฟีสนึกออกใช่ไหม
อืม
มันต้องเหมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นเรื่องเดียวกันถ้าพี่จะขายถูกกว่านี้พี่ก็ทำได้พี่ต้องเช่าถูกกว่า
อืม
พี่ต้องตกแต่งร้านถูกกว่าแล้วพี่ก็ต้องลงทุนน้อยกว่า มันถึงจะ make sense ในเรื่องของ ธุรกิจ
วันนี้นะคะเราได้คุยกับพี่ปลาเนี่ยหลายแง่มุมมากๆเกี่ยวกับโรงสีโภชนาแต่ว่า ทุกๆคนน่าจะได้เห็นแล้วว่าการที่เราใส่ใจรายละเอียดให้ความสำคัญตั้งแต่จุดเล็กๆจนถึงจุดใหญ่มันทำให้โรงสีโภชนาเป็นแบบวันนี้นะคะเป็นการยืนยันได้เลยว่าถ้าเรามีความใส่ใจในตัวแบรนด์ใส่ใจในรายละเอียดต่างๆการทำร้านอาหารไม่ได้แปลว่าแค่อาหารอร่อยการเดินเข้ามาบรรยากาศที่ได้รับการบริการรวมถึงการตกแต่งต่างๆทุกอย่างทำให้โรงสีโภชนาเป็นโรงสีโภชนาวันนี้ค่ะขอบคุณพี่ปลามากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราได้พูดคุยกับพี่ปลาเกี่ยวกับโรงสีโภชนาเนี่ยหลายมุมมากๆที่สำคัญคือพาไปชิมบางเมนูด้วยใช่ไหมถ้าใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าอยากจะมาลองกินร้านอาหารอร่อยหรือว่าร้านดังแบบนี้เนี่ยก็สามารถไปใช้ฟีเจอร์ใหม่ใน Blockdit ได้นะคะคือ Blockdit Reserve เป็นฟีเจอร์ที่สามารถเข้าไปจองซื้อดีลสุดคุ้มได้ไม่ว่าจะเป็นร้านดังต่างๆร้านอาหารโรงแรมเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบกินชอบเที่ยวนะคะแล้วก็ดีลราคาเริ่มต้นเนี่ยถูกมากแค่หนึ่งบาทเท่านั้นอย่างสมมติว่าเราอยากจะซื้อของเครือ iberry เนี่ยนี่เข้ามาแบบนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นะคะของเครือ iberry เป็นดีลที่เราสามารถจ่ายซื้อแค่ ยี่สิบ บาท จะได้ส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะคะ เมื่อทานอาหารในเครือ iberry เนี่ยครบ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ใช้ดีลนี้เนี่ยได้ถึง ห้า ร้านเลยค่ะ